ก็เป็นงานไทยดีไซเนอร์ครับ Academy ก็ได้มาร่วมเดินแบบ กับน้องๆ แล้วก็มีดีไซเนอร์หลายท่าน แล้วก็ผู้ใหญ่หลายท่านก็มาร่วมงานครับ ก็ดีครับก็เป็นการส่งเสริมนะครับให้ คนไทยที่มีความสามารถในการออกแบบดีไซน์เสื้อผ้าต่างๆเนี่ยก็ได้มารวมเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเป็น สมองที่ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยของเมืองไทยก็ถือว่าเป็นอีกอย่างที่ดีมากครับ
วันนี้พี่เวียมาในชุดไหนคะเนี่ย
ความสามารถของดีไซเนอร์ตอนนี้เป็นไงคะ
โอ้โห คือตอนนี้ทั้งรุ่นใหม่ทั้งรุ่นเก่าก็มีการพัฒนา ไปในทางที่ดีนะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้าแบบ สวยแปลกแล้วก็ใช้ วัตถุดิบนะครับของไทยเองอะไรเงี้ยเพิ่มมากขึ้นทั้งดีไซเนอร์วัยรุ่นรุ่นใหม่แล้วก็เก่งเหลือเกินนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่า ได้มารวมกันในหลายหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้ว ก็มาออกแบบเสื้อผ้าให้เราได้เห็นว่าเฮ้ย คนไทยเก่งแค่ไหน โอ้โห นี่ถ้าเดินเร็วๆนี่คือแบบ
บินได้
ภาพมันจะพลิ้วฮะ มันจะพลิ้วมากเลยฮะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้ชุดเราเป็นไงครับออกแบบวันนี้
ครับจริงๆตอนแรกเขาบอกว่าให้ถอดซิปแต่ว่าช่วง ไม่กล้าครับผมช่วงนี้ ยังไม่ firm มากอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวฝากโครงการ
เคฝากโครงการนิดนึงครับพี่เวียร์ฝากโครงการดี
ครับก็ฝากโครงการนะครับเป็น Thai Designer Academy นะครับก็ ใครที่สนใจนะครับก็ยังไงก็เข้ามาร่วมนะครับก็ อยากจะให้แบบ เราได้เข้ามาอยู่เป็นกลุ่มนะครับแล้วก็ได้มาสร้างสรรค์ผลงานที่ดีมีคุณค่านะครับก็ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยครับและยังไงก็เชิญชวนครับผม
พี่เวียค่ะส่วนตัวแบบรู้จักแบรนด์ไทยดีไซเนอร์ไทยให้การสนับสนุนให้ชุดใส่เองอะไร
จริงๆมีบ่อยครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยทุกครั้งที่เรามีงานหรือว่ามีอะไรเนี่ย ทางพี่ๆดีไซเนอร์ที่เป็นคนไทยเขาก็เหมือนกับว่า ให้ชุด เรามาใส่หรือว่าบางทีเรามาเดินแบบเนี่ยก็จะเป็นได้ใส่ชุดของดีไซเนอร์ไทยค่อนข้างเยอะซึ่งบางคนอาจจะมองว่า ต้องของนอกเท่านั้นอะไรเงี้ยถึงจะใส่จริงๆแล้วเนี่ยของไทยจริงๆเราต้อง ดูนิดนึงว่าจริงๆสวยมากแล้วก็ เราไม่ถ้าเราไม่สนับสนุน ผลงานของเราเองก็ไม่จะไปทำอะไรเนาะก็เลยแบบรู้สึกว่าผมว่าตอนนี้มันเปิดกว้างขึ้นแล้วก็มันไม่ได้รู้สึกว่ามันดูล้าสมัยครับมันก็ตามสมัยไปเรื่อยๆเหมือนกันก็ อยากให้มองดีไซเนอร์ไทยนะครับว่าตอนนี้คือ เยี่ยมยอดมากอย่างเช่นงานวันนี้ก็ถือว่าเปิดโอกาสให้คนที่หลงใหลเรื่องของการ ดีไซน์เสื้อผ้าต่างๆเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมโครงการนี้กันเยอะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับพี่เวียร์ครับถามถึงละครนิดนึงครับพี่สัมปทานหัวใจเริ่มเปิดกล้องเริ่มอะไรยังพี่ตอนนี้
ตอนนี้ครับก็จริงๆ เดือนกุมภาเนี่ยเราก็จะเริ่มที่จะเปิดกล้องแล้วก็มีบวงสรวงแล้วช่วงเดือนมีนาก็จะเริ่มถ่ายครับ
ตอนนี้นางเอก เห็นว่าเปลี่ยนแน่นอนหรือยังครับพี่แน่นอน
เปลี่ยนแล้ว
แน่นอนครับ
เป็นน้อง
เป็นน้อง
น้องฐิสาครับ
ตอนแรกเห็นว่าเป็นพี่ปูเนี้ยถอนตัวไปเสียดายไหมพี่ตอนแรกพี่ปู
โอ้โหคือ จริงๆก็ ไม่เคยเจอกัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับยังมีโอกาสอีกหลายเรื่องอะไรเงี้ยก็จริงๆน้องติดภารกิจจริงๆอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับเราก็ คือจริงๆเราสามารถเลือก ที่จะ แบบ เรามันผมว่ามันไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนนู้นคนนี้นะ
อะฮะ
คือทุกคนสามารถมีโอกาสได้เล่น ละครในแต่ละเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆ หลายเรื่องมากที่แบบมีการแบบปรับเปลี่ยนนักแสดงแต่ว่าสุดท้ายคือเราก็ต้องทำหน้าที่คือเราต้องรับบทนั้นๆให้ได้แล้วก็ทำให้ดีอะไรเงี้ย
ได้คุยกับพี่ปูไหมเอ่ยหลังจากที่พี่ปู
ไม่ได้คุยเลยครับ
อือฮึ <chuckles>
ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย
เหมือนทางปูเองเขาก็เสียดายเหมือน
ตอนแรก
เสียดายเหมือน
กัน
ใช่ครับน้องก็แบบ
กัน
คือตอนแรกอ่ะคือ น้องเขาก็เกรงใจพี่เวียด้วยวันที่แบบ
อือฮึ
ต้อง fitting อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ค่ะ
บอกไม่เป็นไรนะจริงๆฝากบอกไม่เป็นไรเลยเพราะว่า เดี๋ยวเราก็ต้องได้เจอกันเพราะยังไงเราก็แบบ เราก็รู้จักกันมาตั้งนานอะไรเงี้ยแบบอย่าไปคิดมากนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องได้เจอกันอะไรเงี้ยครับ
อย่างตอนแรกจะมีข่าวลือว่าพอปูไม่ได้เล่นพี่เวียอาจจะแบบไม่ได้เล่นเรื่องนี้ยืนยันว่ายังเล่นอยู่
บ้าเอ้ยผมเล่น ทุกเรื่องครับ เดี๋ยวไม่มีละครให้ผมเล่นแย่เลยโอ้โหผมเล่นครับเล่นแล้วก็จริงๆเราก็พอ ปูเขาติดธุระ
อะฮะ
แล้วก็คือจริงๆมันไม่ใช่ว่าแบบไม่อยากเล่นนะคือน้องอยากเล่นมากแต่ด้วยความที่ เขาก็เกรงใจว่าคิวละครอะไรพวกเนี้ยมันก็จะแบบเหมือนกับเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรเงี้ยคือแบบบางทีอาจจะแบบให้ได้ไม่เต็ม3 วันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเกรงใจก็เลยแบบ ก็เลยได้เป็นน้องฐิสามาซึ่งผมว่าก็ ดีครับ
อา
แต่มันไม่ได้
อย่างข่าวตอนแรกมันออกมาว่าแบบน้องปูแบบ request อยากเล่นกับพี่เวียร์มาก มันมีความเป็นไปได้ไหมคะที่นักแสดงจะเอ้ยเราอยากเล่นคู่กับคนนี้แล้วขอผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยากครับผม
อือฮึ
นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผู้จัดเราเยอะนะครับเพราะเนี่ยเราก็ต้องจัดสรรปันส่วนครับให้นักแสดงได้กับทุกค่ายอะไรเงี้ยเพราะว่า
อะฮะ อือฮึ
จริงๆแล้วผมว่าในการเลือกละครแล้วก็นักแสดงอ่ะค่อนข้างที่จะ ดูมาแล้วอ่ะทางทีมฝ่ายละครค่อนข้างที่จะดูมาว่าเรื่องนี้ควรจะเป็นคนนี้แต่ถ้าคนนี้ไม่ว่างคนนี้ก็ได้เพราะว่า เราโดนปลูกฝังมาว่าเราเล่นได้ทุกบทบาท
อือฮึ
เราต้องสามารถเล่นได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เวียก็แบบบางทีก็เรื่องนี้ไม่ได้ก็ไปเรื่องนู้นอะไรเงี้ยก็ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยบู๊บ้างตลกบ้างอะไรเงี้ยครับ
กับฐิสานี่ fitting ชุดไปยังครับพี่หรือว่า
น้อง fitting แยกไปเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวเราก็จะ
อะฮะอา
บวงสรวง
อือฮึ
นะครับแล้วก็เปิดกล้องกันแล้ว
ได้เจอฐิสาบ้างยังครับพี่
ยังเลยครับ
อ๋อรอเธอบวงสรวงอย่างเดียว
ก็เขาก็แซวว่าจัดแสงยากครับผม เพราะว่าน้องขาวมาก
จะมีกำหนดเปิดกล้อง
เดือนกุมภาครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางช่องคงแจ้งพี่ๆสื่อมวลชนไป
แต่อย่างก่อนหน้านี้ไม่ได้เกิดความเสียหายใช่ไหมครับพี่เวียร์ยังไม่ได้เริ่ม fitting ยังไม่ได้เริ่มถ่าย
ยังสัมปทานหัวใจ ยังไม่ได้เลิก
ยังครับ ทุกอย่าง smooth ครับไม่มี
คิวรวนไหมอะพี่เวียเพราะตอนแรกมันจะเปิดเดือนตุลาเนาะแล้วนี่
ไม่รวนครับ ทุกอย่างแบบ smooth มากครับแล้วก็จริงๆแล้ว น่าจะโอเคเลยแหละเพราะว่าเราก็มีการแบบ fitting อะไรแบบก็ดีนะครับผมก็ยังคิดอยู่ว่าจะทำไงให้ดูโหดฮะ
กับฐิสานี่เคยร่วมงานกันกี่ครั้งแล้ว
ยังไม่เคยเลยครับ
อ๋อนี่ครั้งแรกเหมือนกันโอ้โห
ครั้งแรกเหมือนกัน น้องครั้งแรกเหมือนกัน
น้องตื่นเต้นกันไหมพี่
ผมตื่นเต้นนะครับ <laughs> ผมตื่นเต้นกลัวทำได้ไม่ดีแต่ก็โอเคครับเพราะว่า ละครมันก็เป็นแนวที่แบบ คนอาจจะชอบเพราะว่าแบบ ดูเป็น romantic comedy คือเราไม่ได้แบบ ไม่ได้บู๊ล้างผลาญหรือว่าไม่ได้แบบโหดร้ายอะไรมาก
ยังมีฉาก love scene
ในเรื่องครับก็คงต้องมีแบบมี feel อาจจะแบบคล้ายๆแบบ เหมือนที่ผมเล่นอะไรเงี้ยแบบพวก โหดๆหน่อยฉุดกระชากลากถู
น้องเขาตัวแบบบอบบางพี่เวียต้องตบจูบ
น้องก็ตัวขาวพูดมาเลย
หมายถึงบอบบางอย่างเงี้ยต้องตบจูบแบบว่ากระชากอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทะนุถนอม
ก็ดีครับคือเราก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงก็คงทำให้แต่ด้วยความที่เขาบอบบางก็อาจจะทำให้ละครดูน่าเชื่อครับดูจริงว่าแบบโอ้น้องแบบสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆในเรื่องมันก็ไม่ถึงขั้นแบบขนาดนั้นเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ต้องสู้ได้ถูกไหมครับ
แปลว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะต้องมีไป firm หุ่นใช่ไหมคะเพราะว่ามันถ่ายแบบที่ทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรนะฮะ โอ้ มัน จริงๆมันต้องไว้หนวดแต่ไว้ไม่ได้เพราะอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นทหารบกใช่ไหมฮะก็ต้องดูเนียบหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีให้แบบก็อาจจะต้องแบบทาผิวให้ดำขึ้น
แล้วต้องกลับไปฟิตหนักแค่ไหนครับพี่เวียร์
ก็จริงๆแล้วในเรื่องก็ พระเอกเสื้อผ้าน้อยชิ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฟิตนิดนึงแต่ไม่ได้แบบโอ้ยถอดเสื้อนะแต่ก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างครับ
อย่างช่วงนี้เห็นแบบเผลอกล้องมากถ่ายรูปตลอดเลยใน
ก็เดี๋ยวนี้ก็กลับมาเล่นกล้องฟิล์มครับ ย้อนยุคนิดนึงอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละ
นึกว่าจะมีโปรเจกต์อะไรแล้ว
ยังครับยังไม่มีโปรเจกต์แล้วก็ เฮ้ยโปรเจกต์อาจจะมี ต้องรอติดตาม
มีแบบอาจจะเป็นจัดนิทรรศการภาพของพี่เวียร์อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ขนาดนั้นครับ ยังไม่ขนาดนั้นครับก็เดี๋ยวต้องฝึก
นางแบบนี้มีแน่
หานางแบบสวยๆให้หน่อยครับ
เราเล่นกล้องฟิล์มเป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกดีครับสนุกดี
มีไปหัดถ่ายรูปเห็นมีลงในไอจีแบบ
ใช่มีบ้างก็แบบพยายามฝึกถ่ายไปเที่ยวก็เอาไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่ท่าทางดูเราดูลงทุนมากนอนถ่าย <laughs>
โดนแอบถ่ายมาอีกทีครับเพื่อนที่ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อันนี้จะเรียนจะเข้าแบบเรียนเป็นคอร์สจริงจัง
อ๋อไม่ก็จริงๆเพื่อนๆในวงการถ่ายรูปเก่งทุกคนก็ผมก็ถามเขาเอา
พี่เวียถามถึงเรื่องแฟนๆฟินพี่เวียเปิดตัวมากขึ้นกับน้อง
อ่าฮะ
ได้เห็น feedback อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่เลยครับไม่
ไม่ได้เห็น feedback
ได้เห็น feedback
แฟนๆว่ายังไงบ้างคะเหมือนเราชัดเจนมากขึ้น
แฟนๆละครก็ไม่ไงส่วนใหญ่ก็ติดตามผลงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ยังไม่ได้แบบดูว่า feedback แต่ก็คงเขาก็คงปกติมั้งครับก็คงเหมือนกับว่าแบบก็คงชื่นชอบเพราะเขาก็เป็นแฟนคลับ ที่ชื่นชอบเรามานานอ่ะเหมือนเราทำอะไรเขาคงก็เห็นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่างช่วงนี้มีเวลาเจอน้องเบลล่าเยอะขึ้นไหมคะ
ช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ผมก็เนี่ยทำงานเตรียมตัวเปิดกล้อง2เรื่องส่วนน้องก็ถ่ายละคร
เหมือนกับแฟนๆ
ไม่มีแผนไปเที่ยวไหนกันใช่ไหม
ช่วงนี้ยังครับ
อยาก
ยังไม่มี
เหมือนกับแฟนๆบางกลุ่มเขาก็แบบเหมือนโล่งอกสักทีที่แบบว่าเหมือนทุกอย่างก็จะชัดเจนขึ้นอะไรเงี้ยเออ
<laughs> พวกเธอหรือเปล่า ที่โล่งอก ครับ ก็คงมีแบบเหมือนกับ มีอาจจะมีบางคนที่ลุ้นอยู่อะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณครับที่แบบติดตามอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคอยแบบ ชื่นชมอะไรเงี้ย
เหมือนมีไอจีเวียร์เบลล่าอะไรอย่างงี้เยอะขึ้น
เคยเห็นแท็กมาผมก็มีแบบ ตกแต่งรู
เอารูปที่เหมือนกัน
ปคนละที่มาชิดกันอะไรเงี้ยโอ้ขอบคุณมากครับ
รู้สึกไงบ้างคะที่เขา
ก็ดีครับดีกว่าเขาไม่ชอบเนาะ ก็ไปเรื่อยๆอะครับ
ได้มีเล่าให้น้องฟังไหมคะมีรูปมุ้งมิ้งน่ารักนี้
ไม่ได้เล่าก็ดูคนเดียวนี่แหละก็โอ้ตัวนี้เขา ทำอย่างนี้เองน่ารักดี
แต่มันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเหมือนเป็นกระแสว่าเหมือนไม่ชอบที่น้อง
น้องไม่ชัดเจนเวลาตอบ
ตอบ
อ๋อไม่หรอกครับ
คำถามพี่
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับก็แล้ว
เวียร์
น้องอาจจะเจออะไรอย่างนั้น
แต่ บางคนเขาก็หลายคนก็หลายความคิดครับ ซึ่งจริงๆผมก็ได้แบบตอบไปชัดเจนแล้วว่าเราก็แบบเรื่อยๆเรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบ มันก็ได้เจอกันบ้างได้แบบอะไรเงี้ยก็แบบพัฒนาไป เรื่อยๆแล้วก็ มันก็ดีครับอยู่ในจุดที่ดีครับ
แต่
ตัวน้องเองก็เคยบอกว่าก็กังวลเหมือนกันที่แบบ
ตอนนี้ก็มี
แฟนคลับ
แฟนคลับอาจจะไม่ชอบ
ไม่ชอบน้อง
มีส่วนที่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่เวียร์ได้ให้กำลังใจน้องอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็จริงๆไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้ตามแต่ผมคิดว่าคง ไม่มีอะไรอะครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบบางอย่างเราก็ ทำบางอย่างคนก็ชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับ ทั่วๆไปเนาะเราก็อาจจะ แต่ผมว่ามันก็คงผ่านไปได้ครับมันไม่ใช่เรื่องหนักหนาสากรรจ์เนาะ
เราเป็นห่วงน้องไหมคะ
โอ้จริงห่วงเขาเรื่องงานมากกว่าครับเพราะจริงๆแล้ว ช่วงนี้ก็ถ่ายละครหนักเห็นว่า2เรื่องแล้วก็เหมือนจะปิดกล้องเพราะว่า เขาไม่ได้ ตอนมานานนะแฟนๆคงคิดถึงแล้วก็แบบเร่งถ่ายจะได้แบบออกอากาศสักที
พี่เวียร์จะบอกแฟนๆให้แบบเบาลงไหมคะเรื่องวิจารณ์เอยหรือว่าในโซเชียลหรือ
ไม่ดีกว่าครับผมว่า ผมคงไม่มีอำนาจที่จะไปพูดอะไรนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้ ทุกคนเป็นสื่อเนาะ ก็ยังไงก็ ให้อยู่ในแบบ ผม
ใจเขาใจเรา
ไม่นะครับผมไม่กล้าไปแบบไม่กล้าไปบอกหรือไปเตือนใครอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ ว่าเราจะทำอะไรก็ สิ่งที่กลับมาก็เป็นอย่างนั้นแหละครับตามหลักพระพุทธศาสนา
จะมีรูปคู่หรือแท็กอะไรให้ได้เห็นมีไหมคะ
<coughs> ตอนนี้คงยังครับยังไม่ได้ไปเที่ยวหรือว่ายังไม่ได้ทำอะไร ทำงานบ้างครับเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาแบบเฮ้ยไม่พวกนี้ไปเที่ยวกันอย่างเดียวเลยเว้ย ต้องแบบแท็กรูปแบบมาทำงานถ่ายละครอะไรเงี้ย
สร้างผลงานหน่อย
นิดนึงครับเดี๋ยวบอกโอ้โหนี่ไม่ไปเที่ยวอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบ นิดนึงฮะต้อง อะไรนะฮะ สร้างอีกเหรอ เอาเรื่อยๆเลยนะเอาให้ได้แบบ แน่นที่สุดเลยนะต้องสร้างรากฐานให้แน่นที่สุดเลย